มาจันไหมนางรำไม่กินเหล้าเป็นคนที่บ่กินเหล้าเนี่ยนะ
อ่า
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ตั้งแต่เด็กนะครับ ไม่เคยด่าใครแต่อย่าไปด่านางนะครับ
ก้องศรัณย์ตำแซ่บครับ
แรงกว่าลูกอีกนะนี่ปู
วันนี้ปูสวยมาก
นี่นี่รอสักครู่นะเดี๋ยวลวกใหม่ๆให้
นี่วันนี้ก้อง ศรัณย์จัดร้านเองนะทุกคนแน่
หนึ่งร้อยสามสิบบวกห้าสิบเป็นร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบบวกห้าสิบนั่น
ดู
โอเค
ร้อยแปดสิบ
คุณแม่คิดเลขเร็วได้นี่ ลูกทำไมคิดเลขไม่เร็ว อ่า นี่ลวกนะครับ ลวกครกต่อครกหม้อต่อหม้อนะ ไปถ่ายยายหม่อมน่ารักน่ารักเนาะ แก
ได
เหมือ้นเราเลย เหมือน
เดี๋ยวจะไปอีกอยู่
เหมือนดูแกเหมือนร่างเราเลย แกจะใส่ใจนะ น้ำใบตุงใบเตยไหมลูกว่าสั่น
นะแก
แกจะเป็นแบบเนี้ย
แกดีใจมากเลยนะที่ไปถ่าย
บอก
ใช่ครับ
เออ
นั่นแหละ แกไม่เล่นโซเชียลเลยนะน่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
มาเล่น
มีแต่คนไปถ่ายแกเต็มเลย
แกบอกแม่แกคือแกดีใจอ่ะเหมือนแบบ
แกดีใจใช่ใช่ใช่แกเป็นคนจริงใจต่องานเลย
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีพี่ก้องเขาแนะนำมาครับให้มาก็เลยบอก
อ่า เขาอาจจะไม่รู้เราแอบแอบ
เขารู้จักรู้จักพี่ก้องอยู่ที่ตลาดรถไฟอ่ะลูกสาวเขามากินบ่อยว่าแม่หม่อมอ่ะที่ไปถ่ายอ่ะ
รู้จัก ขอบคุณค่ะ น้องเฟิร์นไหม น้องเฟิร์นเนี่ยตำป่าสองนี่คืออะไรสองครกไหมหรือคิวที่สองที่ โอเคเนี่ยเห็นไหม
ว่า
นึกว่าสองเดี๋ยวพ่อค้าคิดให้เด้อคิดเลขว่าสั่นนะครับตำให้นะครับนี่
ช็อตนี้เด็ดมาก
ช็อตเด็ดนะครับ ยิ่งเป็นฤดูหนาวมันจะควันเยอะกว่านี้ แต่ลมมันจะแรงหน่อยต้องปิดพัดลมลวกครกต่อครกหม้อต่อหม้อนะ
ต้องไปอยู่มณฑลยูนานไหมประเทศจีนอากาศเย็นตลอด
ใช่ไหม ตอนนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ คนที่ด่าเราอ่ะเห็นไหม
ด่าน้อยลง
ตอนนี้ซอฟต์ลงเยอะแล้วก็รักเรา
ด่าน้อยลงแล้ว รักแล้วเริ่มเริ่มกลับมารักแล้ว
ขึ้นเห็นไหมรักแล้วเห็นไหม อะไรที่ปรับได้ก็พาปรับนะ
ครับ
โดยเฉพาะสันดานพ่อ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
ได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใส่ถุงใส่ถุงรู้อยู่จะจะใส่ใจด้วยอย่าลืมใส่ใจ
ใส่ใจใส่ใจ
ไม่ไม่ใส่ใจได้ไหม มีหัวใจเดียวนี่
ตำเองไหมล่ะครับ
สี่ห้อง
ลูกค้าตำเอง
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอดิ มีมีเดียวได้ไหมเราเออหากเธอหัวใจยังว่าง
โอ้โหหน้าพาหน้าพาไปอัดจังเลย
พอนะ เออใช่ไหม
เข้าห้องอัดเฮ้ยไป
ห้องอัด
เฮ้ยไปอัด
ไม่ต้องทำแล้วส้มตำ
นะส้มตำไม่ต้องทำแล้วไปเข้าห้องอัด
เคยเป็นมาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
เคยเป็นมาแล้ว เคยทำแล้วแต่ไม่รุ่งเขาบอกไง
เป็นดาราก็เคยเป็นเล่นละครก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีสักอย่างอ๋อตอนนั้น จริงๆอันนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ
อ่า
โดนด่าอยู่ตอนนี้
ถ้าสำเร็จคือต้องเปิดแฟรนไชส์
อ๋อหอยแครงนั่งรำขอหอยแครงมาเด้อ องแห้งแบบ
ตอนนี้เลยขอเป็นส้มตำสายฮาในช่วงนี้
สายฮาสายฮา
เราไม่เครียดเราไม่เครียด
เดี๋ยวนี้ไม่เครียดแล้วทีนี้ไม่เครียดแล้ว
อ่าไม่เครียด
ใช่ไหม เดือนหนึ่งแล้วนะนี่ น้ำหนักโอ้ยนิดหน่อยเลย จริง ๆ เยอะกว่านี้ผ่านมาแล้ว แล้วเรื่องน้ำน้ำลงน้ำลายนะแมสเนี่ย เริ่มเข้าใจพ่อค้าแล้ว
ครับ สวัสดีครับสั่งได้เลยนะครับส้มตำนะครับ
สวัสดีค่ะ ไม่มีคิวเด้อนะครับ มีคิวไหมวันนี้เล่นชิวๆเนาะขอหอยแครงเนาะตัวเล็กกินด้วยไหมนี่ มันเผ็ดอยู่นะเผ็ดอยู่ไม่กินใช่ไหม อ่ะน้องเฟิร์นหกสิบบาทเด้อนะครับ ขอหกสิบบาท อ่าหอยแครงสดๆเลยนะ โอเค เนี่ยอ่าจัด station ให้มันกระชับไม่วิ่งไกลอย่างเงี้ยนะครับพ่อค้าก็ทำให้นะ
ครับ
หลายคนติวิจารณ์มาหลายๆอย่าง ส่วนน้ำตัวนี้ก็พยายามเปลี่ยนนะนะครับพยายามเปลี่ยน
ครับ
มันไม่บูดไม่เน่าไม่เสียหรอกนะครับ น้ำเปลี่ยนนะอันนี้เปลี่ยนตลอดนะครับ ที่ล้างครกที่ล้างครกสากขอบคุณนะคะเนเน่นะหนูชื่อเนเน่จริง ๆ ใช่ไหม
อืม
ก็ได้ว่างั้นเออใช่ใช่น่าน่าจะใช่ว่างั้นขอบคุณค่ะ เนี่ยเห็นไหมทำช้าๆก็ได้ แต่ด้วยความที่ถ้าโอ้ลูกค้า ตอนที่แรกๆมันเยอะเนาะปกติพ่อค้าทำเร็วนะ อันนี้คือรีวิวนะเนี่ยได้เลยขอจานชมช้อนอยู่ด้านหน้านะนี่ช้อนอยู่ด้านหน้า
ครับ
ช้อนหยิบเอาเลยเด้อนะครับ เห็นยายบอมไหมเมื่อวานนี้
อืม
แกทิ้ง แกทิ้งอ่าอะไรนะ ขนมจีนอย่างนี้ <laughs> ด้วยความที่เข้าใจไหมแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะส้มตำจริงใจมากเลยนะ
ครับ
แกจริงใจไปถ่ายแกบ่อยๆ แกเอ็นดูแกนั่งดูแล้วก็แบบโอ้ยิ้ม เจ๊ไก่อย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แกเป็นคนพูดเพราะนะ
ใช่ใช่เหมือนขายไม่ต้องเอากำไรมากอ่ะ เหมือน ก้อง ศรัณย์เหมือนกัน แบ่งปันกัน
แต่หยุดวันแต่หยุดวันขายหวยนะ
ใช่ไหม
แกแกชอบเล่นหวย
แกเดี๋ยวนี้แกไม่เล่นแล้ว
แกชอบเล่นหวย ดีนะที่เห็นเอ่อเล่นหวยนี่หอหีบใช่ไหม ส่วนเราเล่นหำ
เล่นหำเล่นหอย
จะเจ๊หม่อมเนาะเออน่ารักน่ารักไทยพัสดุเนาะนะครับ แวะเวียนไปเด้อนะครับ อยู่ก่อนไทยพัสดุอ่าพัสดุใช่ไหม
ตรงข้ามตรงข้าม
เดี๋ยวนี้เป็นหลังคาแล้วเนาะแต่ก่อนโอ้
เป็นเอ่อ
เป็นที่นั่ง
เป็นกระต๊อบ
กระต๊อบกระต๊อบใช่
ต้องพัฒนาไปนั่นแหละ ชอบน้ำใบเตยแกนะ